โอโหวาวกูดธนาคารสินค้า โอโห เอ ไอ ผู้ช่วยคุณทุกวัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ยินดีต้อนรับ ขออนุญาตแนะนำสิ่งดีๆในวันนี้ ดีเวอร์สามสหาย อะมิโนสำหรับพืช สารอาหารเสริมพืช เพิ่มผลผลิต ฉีดพ่นทางใบ เป็นผลิตภัณฑ์ที่สกัดจากธรรมชาติ มีธาตุอาหารหลายชนิดที่จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของพืช เช่น ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม สังกะสี ทองแดง กำมะถัน เหล็ก และโบรอน และมีส่วนประกอบของฮอร์โมนที่อยู่ในรูปคีเลต ได้แก่โปรตีนและกรดอะมิโนต่างๆ ที่ทำให้การเจริญเติบโตของพืชเป็นไปอย่างสมบูรณ์ ใช้ได้กับพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มผลผลิต และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สารเสริมอาหารพืช สหายที่หนึ่ง ซูเปอร์เอนไซม์อะมิโนคอนเซนเทรต ช่วยให้พืชโตเร็ว ออกดอกออกผล ลดต้นทุน เพิ่มผลผลิต ส่วนประกอบสำคัญ เอนไซม์และโคเอนไซม์จากพืชเข้มข้น หกสิบเปอร์เซ็นต์ หัวนม คัดพิเศษ นำเข้าจากประเทศออสเตรเลีย สารเสริมอาหารพืช สหายที่สอง ซูเปอร์อะมิโนฟิตเอ็กเพรส ช่วยปรับปรุง ฟื้นฟู สภาพลำต้น และใบ ส่วนประกอบสำคัญ น้ำมันปลา สกัดเข้มข้น สารเสริมอาหารพืช สหายที่สาม โพแทสเซียม ซิลิเกต สารสกัดจากพืชด้วยขบวนการทางวิทยาศาสตร์ ทำให้พืชสามารถนำไปใช้ได้ทันที ใช้ได้ดีกับพืชทุกชนิด ช่วยเพิ่มผลผลิต ส่วนประกอบสำคัญ สารจำเป็นต่อความเจริญเติบโตของพืช ที่สกัดจากพืชหลากหลายชนิด ด้วยกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ ปริมาณการใช้ ควรผสมเพียง สองหรือสามซีซี กับน้ำ ยี่สิบ ลิตร หรือผสมเพียง ยี่สิบ หรือ สามสิบ ซีซี กับน้ำ สองร้อย ลิตร ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นที่ลูกค้าต้องการให้เหมาะกับพืชนั้นๆ ฉีดพ่นเป็นละอองให้ต้นและเน้นที่ใบ ให้ได้รับเป็นละอองที่พอเหมาะ ไม่ต้องฉีดจนใบฉ่ำ เพราะเอนไซม์จะแตกตัวของมันเองด้วย ข้อควรระวัง การผสมก่อนทำการฉีดพ่น ควรผสมสารเสริมอาหารพืชสหายที่หนึ่งและสองก่อน แล้วจึงผสมสหายที่สามเป็นตัวสุดท้าย เพราะสารเสริมอาหารพืชสหายที่สามอาจทำให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวหนังและดวงตา ควรหลีกเลี่ยงการสัมผัสโดยตรง ดีเวอร์สามสหาย อะมิโนสำหรับพืช สารอาหารเสริมพืช เพิ่มผลผลิต ฉีดพ่นทางใบ สนใจสั่งซื้อหรือเป็นตัวแทนจำหน่าย ติดต่อผู้แชร์ลิงก์นี้ให้คุณ